สวัสดีจ้าเพื่อนๆออกมา จอยออกมาเดินออกกำลังกายตอนเช้าๆจ้ะ นะปะตอนนี้ก็ประมาณ 6:30จ้ะ 6 โมงเช้าอะจ้ะนะ 6:30ตอนเช้า เดิน ก่อนที่ว่าคนเขาจะพาหมาพาครอบครัวออกมาเดินจ้ะ ตื่นมาแต่เช้าก็ออกมาเดินแต่เช้าจ้ะ รอ เวลาไม่ได้หรอกจ้ะ ส่วนใหญ่จอยจะออกมาเดินนี่ก็ ช่วงเช้าๆอย่างเงี้ยจ้ะเช้าเช้าตู้อะนะคือจะไม่ค่อยมีใครเขาแบบ ไอ้นี่จ้ะ ยังไม่มีใครก็ตื่นอะ ออกมาก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาจ้ะ เขากำลังนอนหลับก็สบายกันไอ้เราก็มาเลยอะ เพราะเวลาอยู่บ้านเนี่ยพอคนอื่นเขาออกนอกบ้านเราก็อยู่บ้านสบายเลยทีนี้เพื่อนๆเราก็มาแต่เช้ามันก็จะไม่ร้อนมาก เนาะถ้ามาแบบ ช่วงสายๆอ่ะ คนก็เยอะ มันก็ไม่เยอะมากหรอกบางที 4-5 คนอย่างเงี้ยจ้ะเพื่อนๆนะเขาไม่ได้เดินไปกลุ่มนะเดินค่ะเดินมัน แต่มันก็เยอะสำหรับจอยแหละ ปกติจอยเดินนี่จอยก็ไม่ชอบให้มีคนอยู่แล้ว คืออยากเดินคือเราคนเดียวอะนะ ขอโทษด้วยเด้อถ้าว่ากล้องมันสั่นสะเทือนหวั่นไหวเพื่อนๆดอกแอปเปิลป่าเพื่อนๆ ทาง นี่จ้ะ อันนี้ก็จะทางไปตรง ไอ้นี่จ้ะ ตรงแม่น้ำนะไม่ใช่แม่น้ำหรอกตรงคลองนะเพื่อนๆสายๆก็สงสัยก็คงจะมีคนมาเดินกันเยอะรอยเดินเนี่ย ขนาดจอยมาแต่เช้ายังเจอหลายคนอยู่นะเพื่อนๆนะ นี่จ้ะ ก็หลีกเลี่ยงในการเข้าตัวเมืองก็ เดินเข้าป่าจ้ะ ที่เนี่ย เดินประมาณ 6-7 โลจ้ะนะ 6-7 โล มาทางเนี้ย มันก็จะเป็นฟาร์มรอบด้านจ้ะ อันนี้ก็เหมือนกับว่าแหล่งที่ว่าเขาขุดหินขุดบ่อจ้ะ ให้ดู ให้ดู ส่วนใหญ่เขาไม่ให้ใครเข้าไปหรอกมันจะตก พวกจอยมาบ่อยจ้ะแถวเนี้ยนะ ไม่ไกลจากบ้านจอยเดิน แป๊บเดียวนู่นป่าน้ำมันเพื่อนๆป่าดอกน้ำมันมันก็จะมีบ้านเนี่ยสนามกอล์ฟบ้าน อยู่ข้างในหลังสองหลัง นี่จ้ะ เนี่ยเป็นบ่ออย่างเงี้ย เห็นไหม อย่างนี้จ้ะ ที่เขา ขุดหินขุดทรายไม่ใช่ขุดหินขุดทรายขุด จกดินนั่นแหละจ้ะ ไก่ป่ากระลงกระลอกกระตงกระต่ายเยอะจ้ะในเนี้ย นี่จ้ะ จอยก็ได้ถือโอกาสถ่ายให้ดูเนาะจ้ะถือโอกาสถ่ายให้ดู นี่ ออกมาเดินเช้าๆจะดีจ้ะอากาศดีตอนเช้าๆสายๆหน่อยก็ร้อน ตอนนี้ไปไม่ได้ชันมากจ้ะเนี่ย ชันมาก เดี๋ยวเวียนหัวยิ่งแก่ๆด้วยเนาะเวียนหัวกลิ้งตกลงไปเนาะ เอาใหญ่ <laughs> เมียกูเอาใหญ่ มาเดินเนี่ยโหกลิ้งตกเนาะ อาจจะได้ปะพาไปดูคลองกันคลองเล็กๆจ้ะสมัยก่อนพาน้องแอนน้องไมค์มาบ่อยจ้ะตอนเด็กๆอ่ะนี่จ้ะดอกไม้ ดอกบลูเบลจ้ะ นี่ ดอกบลูเบล มันชอบขึ้นตามป่าจ้ะนะ ขึ้นตามป่าตามดงเนี่ยจ้ะ ได้ยินไหมได้ยินเสียงไก่ป่าไหม นั่นแหละ เขาสนุกสนานกันจ้ะไม่มีใครมารบกวนเขาก็ลอกกระแตกระตงกระต่าย บางทีก็มีกวางออกมาวิ่งจ้ะแถวเนี้ย นี่กระเทียมป่าจ้ะ แถวนี้ก็เยอะจ้ะกระเทียมป่านะ นี่ ดงกระเทียมป่าทั้งนั้นละจ้ะนี่ กำลังงอกด้วย นี่ไงแม่น้ำ คลองนี่เราจะไม่ได้แม่น้ำคลองจ้ะ เป็นคลอง แม่ละ ยังไม่ถึง ส่งเสียงทักทายอีกละแม่แม่ฮะ แกะมาร้องแบ้แบ้ฮะ นี่จ้ะ เป็นสะพานอย่างเงี้ยจ้ะ สมัยเด็กๆน้องไม้มาเล่นน้ำแถวเนี้ย เป็นอย่างเงี้ยจ้ะ นี่ เห็นไหม ให้ดูอะไรล่ะเนี่ย นี่แหละจ้ะนี่ก็แถวนี้ก็กระเทียมป่าทั้งนั้นจ้ะนะ กระเทียมป่า เสียงน้ำ นั่นก็แกะจ้ะ ฝูงแกะ นอนอยู่นะ ไป กระเทียมเยอะอยู่จ้ะจอยไม่อยากกินไง ไม่เก็บจ้ะไม่เก็บกระเทียม เยอะเกิน นั่นนก แกะก็ตกใจนะ ทั้งแกะมีลูกแกะด้วย จ้ะ ดงกระเทียมเห็นไหม มีแต่กระเทียมทั้งนั้นเลยจ้ะนี่ ร้องเรียกกัน จ้ะ แถวเนี้ยกระเทียมป่าทั้งนั้นจ้ะ ดู เป็นดงมันเลยจ้ะ นะ เป็นดงมันเลย กระเทียมป่าไม่ค่อยสนใจหรอกจอย นานๆที่จะกินนะ เนี่ย แม่แม่แม่อยู่นะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ดอกขาวๆนี่ทั้งนั้นแหละจ้ะ นี่ มีแต่กระเทียมป่า ดอกบลูเบล ได้ยินเสียงแม่แม่แม่อยู่ นี่น้ำ ไม่รู้มีปลาหรือเปล่านะเพื่อนๆจอยไม่เคยมาหาปลาที่อังกฤษแต่จอยเลยไม่รู้เนาะ นี่ไงดอกตูมๆของเขา ดอกตูมๆแล้วก็กำลังบานเยอะแยะจ้ะ ก็กรอบๆเนี่ยเห็นไหม แม่ก็เดินหนีลูก ลูกก็ อยากกินนม นี่ก็ ทำไมวันเนินนี้ก็ลงไปจะมันมีบ้านประมาณหลังเดียวจ้ะ นะมีแบบเป็นบ้านเก่าแก่จ้ะ แล้วก็มีฟาร์มมีอะไรไงข้างในเนี่ย อันนี้เขาบอก ให้เดินได้ตรงเนี้ยจ้ะนะ จอยออกมาเดินออกกำลังกายบ่อยแถวเนี้ยจ้ะนะ เกือบทุกวันสมัยก่อน ปีที่แล้วนั่นแหละเพื่อนๆ แต่พอแอนดี้ พาไปที่อื่นไปเดินอย่างเงี้ยจอยก็เลยไม่ค่อยมาที่นี่ไง นะมันไม่ไกลจากบ้านจอยจ้ะ ก็คือ หมู่บ้านเดียวในหมู่บ้านแต่จะนอกหมู่บ้านน่ะแต่ชื่อหมู่บ้านเดียวกันไง ทุ่งข้าวบาเล่จ้ะ คนเขาก็พาหมาเดินแถวนี้แล้วจ้ะ ตรงนู้นมองเห็นไหมเห็นไหม หลังขาวๆตรงนู้นนะจ้ะมันเป็น castle นะ มันเป็น castle แล้วเขาให้ ตอนนี้เขาทำให้มันเป็นไอ้นี่จ้ะ เป็นโรงแรมแล้วจ้ะ แล้วจอยก็จะอ้อเดินอ้อมอ้อม อ้อมตรงเนี้ยขึ้นไปตรงต้นไม้อ้อมกลับไปทางเดิมจ้ะ นะมันเหมือนทางอ้อมมาจ้ะ ไปไก่ป่าก็เยอะ
เหมือนทางอ้อมจ้ะนะ เดินขึ้นมอขึ้นนั่น หอบเลยจ้ะตานี่ก็มองผักเสี้ยนจ้ะ นะผักเสี้ยนฝรั่งอ่ะ
ไป จอยเดินเร็วทีนี้ขาเคล็ดเลยเมื่อกี้ เนี่ยจ้ะฟาร์มดอกน้ำมัน นี่
เดินอ้อมจ้ะ โอ้ดอกไอ้นี่สวยในป่าน่ะ แต่มันเป็นของ private ไงเพื่อนๆของส่วนตัว นะเข้าไปของเขาไม่ได้จ้ะ มันเป็นป่ามันป่าบ้านย่า เดินขึ้นมอ ขึ้นเนินนั่นแหละจ้ะมอก็คือเนินนะ โอ้ดอกไม้สวย ชอบขึ้นตามป่า ดอกไอ้ บลูเบลจ้ะ โทษทีเด้อถ้ากล้องสั่นสะเทือนจ้ะเพื่อนๆมันถนนมันแบบ ถนนลูกรังอะ เห็นไหมถนนลูกรัง เนี่ย ก็มีหมู่บ้านมีบ้านอยู่ ในนั้นจะประมาณ 10 หลังมั้ง ประมาณนั้นแหละ แต่ไปถ่ายบ้านเขาไม่ได้จ้ะ ออกกำลังกายผายปอดหอบ เริ่มร้อนละ โอ้สวยนู่น นู่นนะนู่นนะแต่ไม่ได้ให้ดู ยังไงเพื่อนๆก็มองไม่เห็นหรอก ทั้งดอกกระเทียมป่าดอกบลูเบลสวยจ้ะ ธรรมชาติ โอเคไงจอยฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะบ๊ายบายค่ะทุกคน